เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม COMMONBABY CH อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม ROV นี่มือนี้มาแปลกๆนะครับ วันนี้มาเล่น ROV กันดีกว่านะครับผมนี่ในโหมดแรง5คนเฮ้ยมึงหาเนี่ยมึงหาบอปาดเข้าไปมึงเอาบอตาย มึงจะ เกือบตาย เอาละครับเฮ้ยบักโคนอดบ่แม่นบักโคนอด โคนอดว่าซั่น บักหน้าคอด มันห้าวว่ะเฮ้ยเอาละครับ วันนี้มาในโหมดแรงนะครับ 5v5 นะฮะนี่ตอนนี้ก็อยู่ที่ Commander นะครับบ่ค่อยได้เล่นนะ เอาละ วันนี้มาในตัวเมนของผมเลยเป็นเพนนะครับผมนี่ เล่นตัวนี้ ขึ้นคอนก็ย้อนตัวนี้ฮะแหละตัวแบกของทีมนี่ ฟันแรงฟันรัวฟันขี้แตกเลยเอ้า อยากตายบ่ เอาละวันนี้ มา ลุยกันดีกว่าวันนี้จะไล่ฆ่าให้ขี้แตกเลยนะครับผมนี่โอ้ยบักฮาน่ะมันใส่กันแล้วนัวทางคุณวะ ยังไงเอาเลยบ่ล่ะเอาเลยบ่ล่ะหือยังไงปาดไปปึ้งยืนไปยังเอาปาดไปปึ้งจังไหนมึงเอาบ่มึงเอาบ่บักธนูเรียบร้อยตายนึงจังหวะนี้ ยังไงฮะไอตัวช้างไอช้างแล้วยังไงโอ้โหช้างไปนู่นแล้วเดี๋ยวบักนาคอสนี่หยอกมันซะหน่อยปาดเข้าไปโอ้โหลาชิมันจังหวะนี้ยังไงเอานาคอสอยากเอาอะนาคอสเห้านาคอสเห้าฟันลงไปฟันลงไปเอาตายตายเรียบร้อยมึงฟันบักนาคอสยังไงเอาช้างอยากเข้าช้างอยากโดนช้างอยากโดนเรียบร้อย ไปหวันครับผม double kill กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เป็นจังไดมึงอย่าจื้อเฮ้ยบักคาเนี่ยโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้นักธนู อย่าห่าวปะนั้นเดี๋ยวมึงเจอกูเด้อจังหวะนี้โอ้ยว่าจะกลับบ้าน บ่กลับแล้วมียาแล้วเพิ่มเลือดซะหน่อยนี่ ยังไงเอาไอ้นักธนูเอามันมาเอาคลิปเรามายังไงโดนเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหไม่ถึงครับผมไปก่อนเด้อห้าขวบมึงไก่โพดโอ้ยมันหลบหลีกการจับกุมของเราได้ปะเฮ้ย บ่เป็นยังครับฟาร์มคลิปไปก่อนจังหวะนี้ เราฟาร์มคลิปไปก่อนเย็นๆมา เกมนี้ ชนะด้วยเงินนะครับผมนี่ใครเงินนำคนนั้น ได้เปรียบนะครับ บ่แม่นชนะดิ ได้เปรียบนะเอาละเราก็มาดูเลนกลางหน่อยนี่ยังไงไอลี ไอเจ้าไอลีมันทำอะไรอยู่ตรงนั้นฟันคลิปเหรอยังไงฮะเราก็จะไปหยอกไอลีซะหน่อยฮะนี่ ขอรักคลิปหน่อยโจโอ้มันสตันกูห้าหัวกูไปก่อนเด้อ เกือบตายกูเลือดไม่ค่อยมีนะเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็บอกเลยว่ามึงอยากตายบอกว่าไอรี่ บักไอรี่มันไปแล้วโอ้โหไปไม่ทันมันครับผมเกือบตายอีกแล้วกู โอ้ถ้าอันติโดนเนี่ยเศษบักก้องด้องเลยนะตายเลยนะเมื่อกี้นะ บ่เป็นอย่างเฮา ไปฟาร์มกันต่อครับนี่โอ้จุ๊มเหม่งมีอะไรวะโตโร่ได้คิววะเอ้า ยังไงเทลก็ได้คิวคืนมาว่าเอ้าเรียบร้อยโดน shutdown ครับผม โอ้โห แล้วก็มาดูกลางสักหน่อยเอาข้างๆนี้มีการฆ่ากันเอาเรียบร้อยตายนึงเอ้าบางนี่มายังมึงมายังล่ะเรียบร้อยตายครับผม โอ้โหนาคอสบอกเลยว่าแตกสองเลยได้นี่ บอกเลยว่ามึงบ่ได้เกิดได้เล่นแบบนี้นะเฮ้อเอาป้อมกันก่อนครับตอนนี้4 นาทีแล้ว เราก็ได้มา1ป้อมสวยงามครับผม สร้างนี่มันอยากมีอารมณ์อยู่เนี่ย อยากถือของบ่หรือยังไง เอาละเราก็ ขึ้นบนกันดีกว่าครับผมเหมือนไอริมันเอาป้อมเราเมื่อกี้นะมันไปใส่แล้วเอาเรียบร้อยป้อมแตกโดดเข้าไปในภูมิยาเอามึงยังไงไปไหนจะไปไหนโอ้โห เลือดเหลือนิดเดียวครับผมมันรอดได้อย่างไรครับผมจังหวะนี้ คือรอดได้วะ เก่งโพด เดี๋ยวรอบหน้ามึงเจอกูไม่เป็นไรครับผมเราก็ กลับไปฟาร์มตัวบัดที่นี้ มา แล้วก็ตีคลิปซะหน่อยครับผมนี่เอา เน็ตรูดตีคือบ่ตีคลิป โอ้มันมีตัวกลางเอายังไงจังหวะนี้ปาดไปโอ้โหยังไงช้างโอ้โหเรียบร้อยตายสองครับผม กูว่าอยู่มันคือว่าป่าจักเทือ บ่ได้แท้ ดักฆ่าคนอยู่ครับผม คลิปนี้ก็ อัดตอนเล่นเสร็จแล้วนะเพราะว่าตอนเล่นไม่ได้อัดนะ บ่คิดว่าสิโหดปานนี้นะว่าสิเล่นซื่อๆมันอยากโหดเกินพอดี ก็เลยมาอัดคลิปให้ชมกันนะครับผมนี่เอาละเรามาฟันคลิปกันก่อนนี่เก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์เยอะๆตังค์นำจะได้ของเยอะๆของเยอะๆจะได้คิวเยอะๆมันเป็นสเต็ปนะครับผมเอาละเราไปกันต่อ มาดูที่ตรงนี้ ขายคลิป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 เอาเงินเอาเงินนี่ ได้เงินแล้วก็ไปฆ่าคลิปอีกเอาเงินอีกนะครับผมนี่มันยังรวยนะแต่ว่าเหมือนข้างล่างจะมีตัวมา เราก็ เอาคลิปก่อนแล้วกัน นะครับนี่ ยังไงฮะจังหวะนี้เอ้ยยังไงเพื่อนเปิดกันแล้วอุ้ยใส่กันนวดแล้วจังหวะนี้กลางโดดเข้าไปกลางวงจังหวะนี้โอ้โห แม่งเอ้ยมันคือตีตัวแทงวะมันตีตัวแทงมึงจะไปได้โอ้โหเรียบร้อยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีเดี๋ยวขอฆ่า เรียบร้อยตายจ้อยมึงเป็นยังไงแตกสองสวยตรงนี้ยังไงเอาไอริไอริอยากโดนไอริเรียบร้อยกูบอกเลยว่ามารอบนี้ไอริบอรอดครับผม triple kill กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม บอกเดี๋ยวอย่าให้ไอฟันแห้งเลยนี่ ฟันทีที่หดตดหายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ รู้จักเพนน้อยไปบ่แม่นเพนธรรมดานี่เพนเม็ดเขียวได้นี่บอกเลย ระดับจังหวัดแล้วนะ บ่ขืนเม็ดม่วงจักเทื่อก็ย้อนบ่ค่อยได้เล่นละบ่สั่นขืนเม็ดม่วงอยู่ หัวแต่มันก็เอาหลายโพดเกือบหมื่นพุ่นเนาะ ไม่เป็นไรครับผม เราก็เม็ดเขียวแค่นี้ก็พอแล้วนะจ๊ะ อ้าวยังไงโอ้โหเต็มเลย เราก็ยืนรอจังหวะสักหน่อยครับผมจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยตัวเปิดเราไปแล้วจังหวะนี้โดนเข้าไปปาเข้าไปมึงตาย เรียบร้อยขี้แตกครับผม แต่ไม่ได้คิวเพื่อนเอาไปกิน ห้าขวบ ไม่เป็นไร เราก็ไปดูข้างล่างซะก่อนนะครับผมนี่บักไอรีมันเห็นอย่างอยู่ข้างล่างนี่มันเสียวป้อมกูแล้ว มันฟันคลิปอยู่ข้างล่างนี้ยังไงไอรี มึงยานะเดี๋ยวไปเอาคลิปก่อนป้อมจะแตกห้าขวบ ป้อมเกือบแตกตัวนี้ห้ามึง เอาละ เรากันป้อมได้เราก็มา ฆ่าคลิป จังหวะนี้ ฟาร์มซะก่อน ได้การครับผมนี่ พอฟาร์มเสร็จแล้วเราก็ มาที่ด้านล่างนี่ ได้การครับผมเดี๋ยวไปกันต่อฮะเหมือนจะมีประเด็นว่ะข้างบนนั้น ยังไงเรามาแล้วพระเอกครับผมบอกเลยเอาเพื่อนกูตายแล้วกูโดดเข้าไปกลางวงตีน เป็นไรตายสองตายสามจังหวะนี้ตัวใจโอ้โห เรียบร้อยครับผมเบิร์ดตีกันเลยทีเดียวจ้า แตกซีครับผม ตัวหนึ่งรอดไปได้ครับบักนาคอส บอกเลยว่าถ้ามึงมามึงก็แตกเบิร์ดแหละวะนี่ไม่ได้โมนะจ๊ะแน่ ห้าขัว เอา หลังจากฆ่าคนตายแล้วเราก็มาฆ่าอะไรเนี่ย บัก มังกรนะครับผมนี่ว่าเป็นมังกรตัว Infinite Slayer คนเดียวนี่ เรามาเอา Dark เลยมันแต่ก่อนมันเป็น Dark Slayer เนาะเดี๋ยวนี้มันเป็น Infinite Slayer คนเดียวห้าขวบ มาแล้วก็ดักรอซะหน่อยครับผม ใจเย็นๆฮะ รอจังหวะสวนคืนนะครับตอนนี้ก็อยู่ช่วง ท้ายเกมแล้วนะครับนี่9นาทีแล้วเราเอล13แล้วมันใกล้ตันแล้วเนี่ย บอกเลยว่าตอนนี้ผมโหดมาก บักได้ห่าวนี่กูฟันนาแหกเมื่อไหร่จังหวะนี้เอ้ยเหมือนจะมีตัวมาไปแล้วจ้ามันมาหลายโพด เดี๋ยวใจเย็น ฟันเอาเลือดก่อนฟันเอาเลือดก่อนดูดเลือดครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ ดูดเลือดแรงมากนะจ๊ะนี่เราก็มาอยู่กันใกล้ๆที่มังกรตัวนี้ อาบิซอนเนี่ยอาบิซอนดากอนอาบิซอนนี่อย่างวะเฮ้ยบังคานี่มันหาวมึงจะไปไหนโอ้โห ไปจ่อยห้าครัวดากเอายังไงโอ้โหมาหลายมึงมาอย่างละตายสองตายสองจังหวะนี้ตัวสุดท้ายตายสามมึงยิงหนีไปไหนเรียบร้อยแตกสามเอายังไงนาคอสนาคอสเอาบ่เอาบ่ เกือบตายนะมึงหน้าคอนนี่มึง บ่โดดหนีนะมึงตายจ้อยแล้วก็บอกให้ เอาละเราก็ กลับบ้านซะก่อนไปหาเติมเลือดก่อนนะผมนี่ มาเอาละหลังจากเราเติมเลือดกันแล้วเราก็ไปลุยกันต่อผมบอกเลยว่า จะฆ่าให้หมดเลยวันนี้เรามาเพื่อฆ่านะ5 ขวบมั้ง ไม่ธรรมดาได้ดิ เราไปกันต่อครับนี่มาฟาร์มซะหน่อย เขาเรียกว่าเอา buff อย่าง buff ฟ้านี่เอา buff ฟ้าแล้วจ้า แล้วเราก็จะไปกันตัว เพื่อที่จะไปฆ่าคนพอฆ่าคนได้เราก็ตีป้อมพอตีป้อมเราก็ชนะสนักว่าเอ้ยสวยงามเอาข้างบนยิงกันแล้วจังหวะนี้เราก็จะเอาป้อมกลางป้อมกลางไม่มีคนอยู่ใครไม่รู้มาลักเอาไปเอามันเข้ามากูไปก่อนเด้อจ้า เรียบร้อย ป้อมแตกนะจ๊ะบอกเลยว่า สวยงามเป็นยังไงล่ะป้อมทีมแดงถูกทำลายนะครับผมนี่เจอ CommonBaby เข้าไปฮะจังหวะนี้ ป้อมแตกสองแล้วอ้าวกันไหวไหมจ๊ะ กันไหวบ่ นี่ พี่ว่ามันจะกันไหวเนาะเพราะว่า damage มันรุนแรงเหลือเกินเนาะฟันสองทีนี่ขี้ตดหดตดหายกันเลยทีเดียวเชียวนะผมบอกเลยว่ามึงบอกกอเวทเนี่ยมึงตายกันทั่วหน้ากันเลยเบิดทีมแท้กูบอกเลยเอายังไงหูเยอะมากครับผมจังหวะนี้มันเกิดมาแล้ว5ตัวครับผมเราก็รอจังหวะโดดเข้านะ ถ้ามันมาลุ่มกัน3ตัว4ตัวนี่โดดเข้านี่บอกเลยว่ามึงตายครับผมจังหวะนี้เอาบักสร้างมันคือห่าวแถวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเจอของเดี๋ยวมึงเอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะโอ้โหล่องลอยไปล่องลอยมาเฮ้ยจังหวะนี้เอ้ยมันลุมเพื่อนว่ะมันลุมเพื่อนแล้วโดดเข้าไปจังหวะนี้แตก2จังหวะนี้ปาเข้าไปปาเข้าไปแตก2แตก3แตก4เอายังไงตัวสุดท้ายบักช้าง บักสร้างมันแล่นหนีแล้ว เอาไม่ทันครับผมนี่วาร์ปโชว์ไปหนึ่ง step วาร์ปโชว์ไปหนึ่ง step ยังไงไอ้ช้างโอ้บักสร้างมันถามว่าเอายังไงแวนเฮลซิงแวนเฮลซิงฟ้าไปหู บอกเลยว่า แวนก็แรงเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยยังไงเพื่อนตีป้อมไม่สนใจกูขาคนอย่างเดียว เรียบร้อยบักสาง ตายจ้อย legendary ครับผม นี่เป็นได้ เอาเลยครับ ได้มา1ดาวมาท่านผู้ชมนี่ตอนนี้ก็ commander 3แล้วนะ ก็พัวนะถุยพัวว่าสันก็พอได้นัวอยู่นะนี่ อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะผมแต่บอกเลยว่าปากเก่งนี่5 ขวเอาละ แต่เกมนี้เราก็ได้ MVP มาด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูสกอร์รวมแล้วกันว่าเราฆ่าไปจากตัวนะมี triple kill ด้วยเนี่ยโอ้เอาเรื่องกันนะครับผมนี่ MVP นี่ skin ฟรีด้วยนะนี่ว่าเป็นธรรมดานะนี่ skin ฟรีพอมันเนี่ยบอกนี่ เอาละมาดูสกอร์โอ้ยเกมนี้จัดไป21 kill ผมบอกเลยว่า คาคักคักคาคักคาแน่คาจนไม่ได้เกิดกันเลยทีเดียวครับทีมตรงข้าม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะผมถ้าชอบ ก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากโชว์สเต็ปประมาณไหน สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย